ไปต่อกันที่สอสมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านโครงการพัฒนาผู้อำนวยการสถานศึกษาใหม่จำนวน สามสิบสาม รายค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มอบหมายให้นายณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานพิธีปิดและมอบวุฒิบัตรพร้อมมอบโอวาทแก่ผู้เข้ารับการพัฒนาโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวน สามสิบสาม รายณสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โดยมีนางทิติมาโรจน์วัชราภิบาลผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานและมีคณะวิทยากรพี่เลี้ยงจำนวน สิบสอง รายเข้าร่วมในพิธีปิด นายณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ผ่านการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในวันนี้และขอให้หลักคิดในการทำงานคือการครองตนครองคนและครองงาน และมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เป็นเรื่องความท้าทายเป้าหมายความสำเร็จคือผู้เรียนอาชีวะที่ประสบความสำเร็จสำหรับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสอสแบ่งเป็น หนึ่ง การพัฒนาสมรรถนะผู้อำนวยการสถานศึกษาซึ่งมี ห้า สมรรถนะได้แก่สมรรถนะที่ หนึ่ง ความเป็นผู้นำทางวิชาการสมรรถนะที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษามืออาชีพสมรรถนะที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมสมรรถนะที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่ายสมรรถนะที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพโดยได้แบ่งกลุ่มระดมสมองและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรพี่เลี้ยงตลอดจนการนำเสนอผลงาน Final Presentation สอง ศึกษาดูงานในสถานประกอบการและสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งตลอดระยะเวลาในการพัฒนาผู้เข้ารับการพัฒนาทุกคนได้ให้ความสำคัญและมีความสนใจรับฟังการบรรยายของวิทยากรทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก ตลอดทั้งร่วมกิจกรรมต่างๆตามกระบวนการพัฒนาจนส่งผลให้ผู้เข้ารับการพัฒนาทั้ง สามสิบสาม รายผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด